สวัสดีครับทุกคนวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาไขข้อสงสัยให้กับนักพัฒนามือใหม่หลายๆคนนะครับที่กำลังมีความสงสัยในเรื่องของการใช้ ReactJS นะหรือว่าจะเป็นพวก JavaScript Library หรือว่า Framework ตัวอื่นนะครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้นะทำไมเราถึงไม่ใช้แค่แบบ HTML ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript ปกติก็พอแล้วนะครับก็จริงๆมีหลายคนนะฮะมีความสงสัยแบบนี้กันเยอะมากนะที่ผมเห็นก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพนะครับว่าเออทำไมเราควรใช้หลังจากที่ทุกคนเนี่ยมีพื้นฐาน HTML ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript แล้วนะครับเออก็ทุกคนอาจจะแบบต่อยอดมาเป็น ReactJS หรือว่าเป็นตัวอื่นก็ได้อาจจะเป็น Vue Angular อะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะครับอ่ะแต่ทีนี้มาดูนะครับก็พูดง่ายๆเลยนะครับอ่ะตรงเนี้ยหลายคนจะมีความสงสัยอย่างหนึ่งก็คือทำไมเราถึงต้องใช้พวก library หรือว่าเป็น framework อะไรพวกนี้นะครับก็ตรงนี้พูดง่ายๆเลยนะครับว่าพวก library หรือว่า framework ต่างๆอ่ะยกตัวอย่างเช่น ReactJS เนี่ยมันเป็น JavaScript library สำหรับการสร้างอ่า ยู ไอ นะครับหรือว่า user interface ให้แบบอ่ามันง่ายขึ้นใช่ไหมนะครับทีเนี้ยนะครับการใช้อ่าเจ้า library พวกเนี้ยนะครับก็คือมันช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ไวขึ้นนะนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อำนวยความสะดวกให้แค่แบบเรื่องการเขียนโค้ดนะแต่มันมีแบบเครื่องมืออะไรต่างๆที่เราสามารถใช้งานได้นะครับรวดเร็วแล้วก็ใช้ได้แบบว่าดีมากๆนะเออนะครับซึ่งถามว่าถ้าเราใช้ HTML ซี เอส เอส JavaScript ปกติเนี่ยมันทำได้ไหมมันทำได้นะครับแต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยการแบบโอ้โหทำงานที่เยอะขึ้นมากๆนะคือก็แนะนำว่าใช้เป็นพวกอ่า framework อะไรแบบนี้ดีกว่านะครับเออนะครับก็สรุปง่ายๆคือพวกอ่า library หรือว่า framework เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยให้ชีวิตของการเป็น developer เนี่ยมันง่ายขึ้นนะมันสบายขึ้นนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ผมจะมายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่อ่าอยากรู้ว่าทำไมเราถึงใช้ ReactJS นะครับแทนการใช้อ่าพวก HTML JavaScript ปกตินะครับอ่ะมาดูตัวอย่างนี้นะครับก็ตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีอ่าเป็นหน้าเว็บใช่ไหมอ่ะสมมุติทุกคนเขียนเป็น HTML ซี เอส เอส JavaScript ปกติอ่ะนะครับอย่างเช่นผมมีหน้า page อ่านะครับแล้วผมก็จะมีหน้า page สอง page สาม page สี่นะครับ page ห้าอ่ะผมเอาแค่ห้า page แล้วกันนะครับห้าหน้าแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยลองคิดดูนะว่าสมมติเรามีแบบอ่าหลายหน้ามากๆเป็นแบบสิบหน้าอัพอะไรเงี้ยอ่ะสมมุติว่าแต่ละหน้าเนี่ยนะครับผมก็จะมีอ่ะอย่างเช่นเป็น nav นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับอ่ะเมนูประมาณนี้นะโอเคแล้วก็ผมอาจจะมี main อ่า นะครับ แล้วก็ footer copyright สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ว่านไปนะฮะ อ่า ทีนี้ผม copy โค้ดมาวางใส่แต่ละหน้านะครับ อ่า ซึ่งแต่ละหน้าเนี่ยเราก็อาจจะแบบลิงก์ใช่ไหมอ่า ลิงก์ไปที่แบบ page สอง นะครับ page สาม page สี่ page ห้า นะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือผมลิงก์แค่เฉพาะหน้า page ตัวนี้นะนะครับ ซึ่งทุกคนลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดเราอ่ามีการแก้ไขโค้ดแบบเนี้ย เออ นะครับ หรือเราต้องการเพิ่มโค้ดอะไรเงี้ย คือเราต้องมานั่ง อ่ะ เราต้องมานั่งแบบ อ่า อาจจะเป็นการ copy ใช่ไหมอ่า copy มา เปลี่ยนใหม่ เห็นไหมอ่า เปลี่ยนใหม่ทุกหน้า ทุกคนเริ่มสังเกต อ่า ความน่าเบื่อยังครับ เห็นปะต้องมานั่งเปลี่ยนใหม่ทุกหน้า หรือแม้แต่ footer อ่ะ สมมุติเราเปลี่ยนเป็นปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ ผมก็ต้องมานั่งเปลี่ยนทุกหน้าอีกนะครับ แล้วอันนี้แค่ ห้า หน้านะ เออ มีแค่ ห้า หน้านะครับ ลองคิดดูว่าเว็บไซต์จริงๆ มันอาจจะมีเป็น สิบ ยี่สิบ หน้า หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะมาเขียนแค่ HTML เฉยๆไหม มันก็ไม่ ไม่ควรเลยนะครับ เออ เนี่ย เห็นป่ะ ว่าอันนี้คือแค่ยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะ นะครับ เออ แบบบางเว็บไซต์อาจจะต้องมีการเปลี่ยนเนื้อหาคอนเทนต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ เปลี่ยนเมนูอะไรเงี้ยนะครับ หรือมันอาจจะมีบางส่วนที่เราต้องอัปเดตบ่อยๆอะไรเงี้ย แล้วคิดดูว่าถ้าเรามีเว็บเยอะๆ เราคงไม่มานั่งอัปเดตอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็มันคือเสียเวลาน่าเบื่ออะไรเงี้ยเออนะครับ หลายคนก็จะน่าจะพอเข้าใจอยู่เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ แค่เว็บอ่าห้าหน้านะเออนะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกแล้วนะว่า คงไม่มีใครมานั่งแก้อ่าข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการอัปเดตอะไรเงี้ย เราก็คงไม่มาแก้ใช่ปะนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้เป็น ReactJS อ่านะครับผม อ่ะ ก็เหมือนเดิมเลยผมจะยกตัวอย่างนะครับ อ่ะ อย่างเช่นเรามีเมนูใช่ป่ะนะครับ มี nav หรือว่า navigation bar แล้วก็ footer อ่ะ เดี๋ยวผมสร้าง component ขึ้นมา เนี่ย อันนี้เป็นวิธีแก้แบบนะฮะ ที่หลายคนเนี่ยมักจะอยากรู้ว่าเออทำยังไงให้เราแบบสามารถสร้างตัวพวกอ่ะ navigation bar ตัวเดียวแล้วเราสามารถอ่าใช้งานได้ในทุกๆหน้าอะไรแบบนี้นะครับ เออ ซึ่งก็นี่เลยครับ เราจะใช้การสร้างเป็น component นะ ถ้าเกิดเราใช้พวก library หรือว่า framework นะครับ อ่า อย่างเช่น React นะ ก็เนี่ยผมก็แค่สร้าง component ขึ้นมาปุ๊บ อ่า แล้วผมก็อาจจะมีนะครับ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะฮะ ยกตัวอย่างเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อ่ามี footer ด้วยใช่ไหมอ่า footer jsx นะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีก component หนึ่งนะครับ อ่า ผมก็จะเขียนว่า copyright สองพันยี่สิบสาม นะครับ ทีนี้หลังจากเรามี component พวกนี้แล้ว เราก็มาที่ตัว app นะฮะอ่า tsx นะนะครับ เอ้ยจริงๆ อันนี้ผมสร้างเป็น TypeScript นี่นะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ น่าใช้ได้เหมือนกัน โอเค ผมก็แค่ import นะครับ เออผม import มา อ่าผม import อ่าตัว nav นะครับ อ่าเดี๋ยวตรงนี้มันน่าจะนามสกุลมัน มันผิดนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น tsx ก่อน ตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะนะครับ เผื่อใครเป็นมือใหม่งงๆอะไรเงี้ย ก็อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่ะ import nav นะครับ แล้วก็ footer มา เนี่ย เห็นป่ะ เรา import มาแค่นี้นะครับ แล้วเราก็เอามาใช้เลยเนี่ย อย่างเช่น ผมก็เอาตัว nav มาใช้ด้านบนนะครับ footer มาใช้ด้านล่าง เออ แบบนี้นะครับ ลองมาดูเห็นป่ะ ว่าเราก็จะมีตัว nav มาแล้วก็ footer ด้านล่างเห็นไหม copyright นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาสร้างหน้าเพิ่มแล้วกันอ่ะ อย่างเช่นผมสร้างอ่าหน้า about dot tsx นะครับ แล้วก็หน้าเป็น contact dot tsx อ่านะครับ เดี๋ยวผมวางโครงสร้างโค้ดมาก่อน อ่ะนี่นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเรามีหน้าอื่นๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแบบ copy โค้ดอะไรมาเลย เราแค่ import component มา อ่ะ อย่างเช่นหน้า about ผมก็ import ตัว nav มา แล้วก็อะไร แล้วก็ footer แค่นี้นะครับ อ่ะ หน้า contact เหมือนกันปึ๊บนะครับ ทีนี้ผมก็เอามาเรียกใช้นะครับ เออ เดี๋ยวผมจะเอา nav มาเรียกใช้นะ แล้วก็ footer ปึ๊บ อ่ะ ระหว่างนี้ก็ผมจะมี เอช ทรี นะ เขียนว่า about page อ่ะ เดี๋ยวก๊อปตรงนี้มาด้วยนะครับ ปึ๊บ อันนี้เขียนว่า contact page โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะกลับมาที่ nav นะ แล้วทีเนี้ยผมจะแก้นะ สมมุติว่าผมลิงก์ไปที่หน้า about เออ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งตัว React Router นะ มันก็น่าจะลิงก์ไม่ได้นะนะครับ แต่เอาเป็นว่าเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันต้องไปติดตั้งอะไรแบบทำ router อะไรพวกนี้นะ อ่ะ เนี่ยคือเวลาที่ทุกคนเนี่ยนะครับ ต้องการจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรพวกเนี้ย คือทุกคนไม่ต้องแบบเปลี่ยนแปลงทุกหน้า ไม่ต้องไปไล่แก้ทุกหน้า คือทุกคนก็แค่มาที่ตัว nav component แล้วก็มาแก้ไขหรือเพิ่มเมนูอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาที่ไฟล์ตัวนี้ไฟล์เดียวนะครับ หรือที่ footer เหมือนกันเออนะครับ เราไม่ต้องไปแก้แบบไล่แก้ทุกหน้าอะไรเงี้ย เราก็แก้แค่ที่ตัว component footer อย่างเดียวนะครับ เนี่ยคือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม ถ้าเกิดทุกคนมีพื้นฐาน HTML ซี เอส เอส JavaScript แล้วเนี่ย คือก็ลองไปฝึกนะครับ พวก library อ่ะอย่างเช่น ReactJS นะครับ หรืออาจจะเป็นพวก framework อย่างเช่นอ่า Next.js อะไรพวกนี้นะเออ Vue.js อะไรพวกเนี้ย คือมันจะช่วยให้การพัฒนาเว็บไซต์เนี่ย มันเป็นไปได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ง่ายขึ้นมากๆนะครับ ง่ายกว่าการที่เรามาเขียนเนี่ย พวก HTML ซี เอส เอส JavaScript ปกติ คือถ้าเป็นพวกเว็บหน้าเดียวเออ ไม่ต้องมีอะไรเยอะแบบเอาเป็นหน้า sale page หรือว่าเว็บที่แสดงผลข้อมูลเป็นข้อมูลปกติที่ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ฮะ เราใช้ พวก HTML ซี เอส เอส JavaScript ปกติได้เลยนะครับ เออ ไม่ต้องมาใช้ framework อะไรให้วุ่นวายก็ได้ แต่สำหรับใครนะครับที่อยากจะพัฒนาเว็บที่มันจะต้องมีการแบบเนี่ยหลายๆหน้า เออ มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลบ่อยๆนะครับ เว็บหลายๆหน้า แล้วก็อยากจะทำอะไรให้มันง่ายขึ้นอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ทุกคนไปศึกษาเรื่องของการใช้ framework หรือว่า library อย่างเช่น React นะครับ ก็ส่วนตัวผมแนะนำ React เพราะว่าอะไร React เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ยอดนิยมนะครับ แล้วก็มันมี community เนี่ยที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนติดปัญหาอะไรทุกคนก็สามารถ search ใน Google อะไรเงี้ย ถาม ChatGPT หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ในการเรียนรู้คือมันง่ายต่อการเรียนรู้นะครับ ถามว่า learning curve มันสูงไหม ถ้าแรกๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีหลายเรื่องที่แบบคือทุกคนต้องทำความเข้าใจ แต่จริงๆมันก็เป็นทุกเรื่องแหละ เออ เวลาทุกคนไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันก็ต้องใช้เวลาใช้การฝึกฝนบ่อยๆนะครับ ก็นั่นแหละไม่มีอะไรยากเกินไปนะนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ทุกคนนะเห็นภาพนะครับว่าทำไมเราถึงควรใช้พวก library หรือว่า framework นะครับ ก็แน่นอนทั้ง library ทั้ง framework เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักพัฒนาทำให้การทำโปรเจกต์มันเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นมากๆนะครับ ดังนั้นก็ควรใช้นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณ เพ็งเภานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ